ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งทักมานะครับ อยากให้ช่วยกู้ช่อง YouTube ให้นะครับ ก็โดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าช่องได้นะครับ สาเหตุที่เข้าไม่ได้เพราะอะไรคือ น่าจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับที่เป็น Adobe นะ ไม่ว่าจะเป็น Adobe Premiere Pro Adobe Reader นะครับ Adobe Photoshop นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ มันจะติดไวรัสมาด้วย อันนี้ระวังด้วยนะครับ เจอหลายคนเลยครับ ส่วนใหญ่น่าจะไปดาวน์โหลดโปรแกรม Adobe มานะครับช่องนี้คนติดตาม 700,000 กว่าคนนะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับนะ ก็ทักมาหานะครับให้ผมช่วยนะครับนะ จากที่เข้าไปดูนะครับช่อง โดนเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับนะ แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้วย นะครับนะ แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็เชื่อมเปลี่ยนอีเมลด้วยนะครับนะ อีเมลไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่าเขาไปตั้งค่า 2 ชั้นนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านได้นั่นเองนะครับนะ ในการเข้าไปกู้นะครับ ผมต้อง เบื้องต้นคือขออีเมลก่อนนะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับ อีเมลในการเชื่อมต่อช่องนะครับนะ จากที่ดูนะครับ โดนเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าได้เห็นไหมครับเนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนเมลในการตั้งค่า 2 ชั้นไปแล้วนะครับนะ ก็เคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากนะครับ ส่วนใหญ่ เคสแบบนี้นะครับ จะถูกแฮกจากต่างประเทศ นะครับนะ เห็นไหมครับ มีการเปิด 2 ชั้นนะครับ อันนี้คนที่เปิดคือคนที่แฮกนะครับ คนที่แฮกไปเปิด 2 ชั้นนะครับ เปิดเพื่อที่จะ ไม่ให้เราสามารถกู้ช่องคืนได้นั่นเองนะครับนะ ก็เป็นข้อมูลที่น้องเขาส่งมาให้นะครับนะ ครับ เคสนี้ก็จะเข้าไปดูนะครับ ช่องนี้ทำเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับ พวกการ์ตูนนะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับส่วนใหญ่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับนะ ที่เขาไปดู นะครับ ผมก็ได้ทำการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ในการเข้าไปกู้ นะครับ เคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลาเกือบ 3 วันนะครับนะ ถึงจะกู้ได้นะครับ เคสนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปกู้ได้นะครับ ผมได้ส่งเอกสาร หาเจ้าหน้าที่เยอะมากเลยนะครับนะ เพราะเคสนี้จะกู้ยากนะครับ เพราะว่าโดนแฮกจากต่างประเทศนะครับ ถ้าใครโดนแฮกนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ รีบทักมาเลยนะ ถ้าปล่อยไว้นานนี้มันจะกู้ยากมากเลยนะครับ ถ้าคนแฮกไป ลบข้อมูลเรา แล้วก็ไปปิดช่องเราเนี่ย ไปลงคลิปที่มันผิดกฎชุมชนเนี่ย ช่องเราจะโดนปิดไปเลยนะครับ มันจะกู้ยากนะครับนะ ก็เคสนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับนะ คนติดตาม 800,000 คนนะครับ แต่ก่อน 700,000 เนาะ 790,000 นะครับ ตอนนี้ขึ้น 800,000 แล้วนะครับนะ ก็สามารถกู้ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ สามารถเข้าได้แล้วนะครับนะ อันนี้คือหลังบ้านของน้องเขานะครับนะ ก็คนดูเยอะพอสมควรนะครับ ช่องนี้นะครับ 700,000 กว่าคน แต่ละวิดีโอก็หลักหมื่นขึ้นนะครับ หลักแสนนะครับนะ ก็สำหรับท่านไหนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะ ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ